มาครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ไส้กรอกไส้กรอกมาเนี่ย กับน้ำจิ้มนะครับ ผู้ใดอยากกินนะครับสั่งเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับพี่น้องเด้อนะครับ สั่งซื้อเพิ่นเลยครับพี่น้องนี่ จัดมามีทั้งไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูนะครับเนาะนี่ไส้กรอกเนื้อนี่ไส้กรอกหมูแล้วก็อันนี้ไส้กรอกอีสานบ่พี่น้องเป็นคอลอคิเลียเนี่ย กับส้มผักนะครับเอามาเกลี่ยเลี่ยนนะพี่น้องเด้อ อู้ส้มผักกาดเพิ่นมา คักเลย ลองมาก่อน <laughs> ข้าวเช้า นี่หมู แล้วกัน สมพอดี อันนี้เนื้อ ยังหอนเลย
อันนี้เหลือป่ะนี่
ขอท่า เมื่อกี้เขาด้วยครับ
อ้าวเชิญแซ่บก็ยังล่ะ
ใส่กรอกครับ
โอ้ก็สิแซ่บเนาะใส่กรอก เบื้องโอ้หน้าต่าง
ลืมต้มปลาเลย เขาจะข้ามกันพี่น้องนะ โอ้มันครับ พี่น้องเลย หมูแน่นๆเลย พอดีกินครับบ่สมแห้ง
กากยังมาแล้ว กากยังมาแล้ว กาดหลายๆคนน่ะ บ่ต้องก็ได้งานกินมันมีหลาย
ครับ ถือกันกับน้ำจิ้มครับ เดี๋ยวซิมอันนี้มา คือหวานนะพี่น้อง สมพักมันก็แซ่บครับ
มันนอนหมา
อัน ต้องเอาเสือกออกน้ำ ขาดอันนั้นนะพี่น้องเด้อขาดขิงบ่ จุ่มลงไปเลย เออหวาน กับน้ำจิ้มเข้าไปนะ นี่เป็นวุ้นเส้นที่ไหนพี่น้องเพิ่นแต่งให้ผมซะนี่ <laughs> กับน้ำจิ้มนี่เข้ากัน หอม เสือกออกก่อน <laughs> เป็นไส้กรอกเนื้อกัน เลยปิ้งบ่ทันสุก โอ้หวาน โอ้อิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซุ่นต้มปลาเด้อ ต้มปลาจะค่ำกันนะ ต้มปลากระจางจางเด้อ ใส่ปลาจะค่ำกัน จืด <laughs> สูตรไส้กรอกไว้ ไส้กรอกแซ่บนะครับ <coughs> เอา ผู้ใดอยากกินไส้กรอกนะครับทักเพจนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับเนาะเพิ่นมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้องเนาะเอานะครับมื้อนี้ก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้เดี๋ยวก็สิได้ไป หาบรรยากาศนะครับลงปงลงป่านะครับหาบรรยากาศเล่นน้ำนะครับแก้ฮ้อนนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องรอติดตาม EP ต่อไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับมาพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ